มันเด้งดึงไหน
หลานนอนบ่อยหลานกินนี่หลานนอนเด้ เออมายายมายายทำ
อะไร ของใครคอยของคอยไหน
ของไม่ใช่ของพลอยของของเพชรกับพลอย
ก็สิอยากนอน
มาต้องมาเสียงเด้มาต้องมาเสียงกินเด้ ยังไม่กินหรอกยาย ฮะ
น้องร้องไห้
ดูหน่ะดูละครก่อนนะจะยุกไก่มีบีว่าเรียนยังวันเนี้ยมัน มันอาชีกินตะนมกันยังวะ
กินแต่นม
เออ
อันผู้ไม่ไงก็เอาแต่นมไปหลาน
ปฏิบ่มีปฏิเสธเขาจะเคลียร์ มันก็หักตัว ชึบ
เดี๋ยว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  เมื่อนั้น
ร้องเจ้าบ่อยู่หันลงยัง สิกล้าอื้อพลอยตี ไม่ต้องไปตามใจขนาดนั้นเลย อ้วกมาแล้วเบิ่งดู
ได้
มันลำไส้มันจะไม่ดี
เสียมาปูไปเป็นผู้ที่นอน
ได้
เอายายหนูอยากนอนค่ำละตีเด้อก็ตีเลย ไว้ ไว้ หัวคอสิหักไหมลูก
ปัดไฟดับ
มา เป็นยายเดี๋ยวที่นอนแบบป่วยยายเหมือนโอ้ย เอออาจะตกตกจะก็ต้องตั้ม
อัน
เออเดี๋ยวล่ะ
นี่อัน
เบาไป
แจ้งว่ามีดี
กินอะไรคะ
อันไฟแสงอาทิตย์แจ้งว่า มันขึ้นว่าแจ้งชักเสีย เพราะว่าทางนอกเดียว
แป๊บเดียวหมดหมดแล้ว
โอ้ย
แป๊บเดียวหมด
เจ้าเบิ่งเอาเลย
หารู้แล้วเมื่อนี้
โอ้
สวย คิดว่าเป็นคนตลก พอพอมองกระจกอ่ะอ่ะเป็นคนตลก สวยแล้วยังตลกอีกด้วย ใครมองว่าสวยกับบอแมนอีหลี สวยกว่านี้ก็มีอีกไหม ใครมีที่ตัดแต่ ตัดแต่ ตัดแต่
ขา ขาแตกอยู่นะ
ขาเทียน
ขอกินนมแต่ว่าสิ่งตาว่าเบิ่งข่อยยานข่อยหายอยู่ปอง
ไอ้มันตก
โอเค โอ้ โอ้ย มันเห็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 น ดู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 หมีมาแล้วหมูหมูหมูมาหมูมา เห็นไหมในในกระจก มีไหม เห็นไหม
ตาเห็นเห็นนะ
ขันเขียวขันเขียว
นี่นี่จ้ะ
ไหนบอกให้ยายกินหน่อยได้ไหมหนูบอกได้ไหม บอกให้ยายหน่อย เออ
แย่งกันแล้ว
โอ้ยหน้าตาปอบอกสุมไหม
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
โอ้ยเก่งจัง
ไอ้อ้วน
โอ้โหทำไปด้วย อ๋อ
ตายแล้ววันนี้
เก็บปอบอกสมก็ได้กินแล้วต้นนี้ไหม
ตาของเมาดีใช่วันนี้
เอาไอ้
ทำหน่อยทำให้ยายดูซิหนูทำได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ก็เอ๋ยก็ ขอไข่ใน อวย ขอไข่ใน
แล้ว
ขอขวดของ คอควายเข้า คอคนขึง
ว่าว่าตอนกูจะนอนกูจะนอน
ส
ขอระฆังข้าง
อง
งองูใจ
ห้า
จอจานใช้
ด
ชอชิงตี ชอช้างวิ่ง
ดัง หมู
ซอโซ่ล่าม
อี
ซอกระเชอคู่
กัน
แม่แอนอระ
ดีดี
พ่อบอยสิริ
ใจจีดี
ใจดีๆ มายายแกะมายายเอานี่ไปปูให้ยายก่อนไม่ไหวแล้วยายง่วง ไปขึ้นไปกินบนโซฟานี่ไป อึบ ขึ้นมา อึบ
ไปหาแม่
ยายจะได้เอาผ่านอันที่ยุอูมาบ้างที่เป
ขอเขาด้วยในบ้าน
ว้าย มันมีผ้าปูตรงเนี้ยของยายด้วยนี่ เด็กน้อยนอนน่ะทั้งสองผืนเลยจนไปยุคุณหมด แม่ดิโซนนี่ได้มาในย้ายกว่าจะทางนี้ใส่เจ้าเลย ว่างว่างว่าง
โอ้ยหนาวพัดลม ตัวยังหนาวขึ้นนี่เลยนี่ หนาว
พอทั้งหัวนี่มันเปียกข่อยจะเอาทั้งเหนียวใส่ทั้งให้เจ้า
อยากเขาก็ตั้งใจตัว
มันสอดเลยจ้ะคุณยาย
ฮะ
มันสอดเลย